คำเตือน คลิปวิดีโอที่ท่านจะรับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย พฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เพศ และวัย คนที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ
P Lek Fishing Thailand เสนอ โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาตกปลาช่อนครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะครับผมเกือบ 3-4 เดือนแล้วครับผม ก็ไป ตกชิงหลิวอย่างเดียวครับผมไม่ค่อยได้ตกปลาช่อนเท่าไหร่ครับแต่วันนี้เราจะกลับมาตกปลาช่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันครับ โอเคครับผม ไม้แรกก็เอาเลยครับผมมีตัวกัดนะ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ร่องนี้สวยมากครับผม เดี๋ยวเราลอง ตียัดเข้าไปดูอะ หมายแรก หมายแรกยังไม่มีอาการนะผม หมายที่สอง เหมือนมีตัวครับผมเหมือนมีตัวครับ หมายที่สองมีอาการนะผม มาลุ้นไม้สามกันครับ โดนแล้วครับ ไม่ได้ส่งนะครับผมตัวนี้ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับผม ปลาเค็มฮะ นี่ ไม่ได้ส่งครับผมตัวนี้ กัดปุ๊บวัดเลยฮะ นี่ครับผม ปลาช่อน กัดแบบ มันรอกินลูกปลาครับผมช่วงน้ำไหลพอดีฮะ มันรอกินลูกปลาช่วงน้ำไหลครับผม นี่ครับผมตอนนั้นมันจะเป็นน้ำไหลเป็นช่องเข้าไปนะครับผม สามไม้รู้เรื่องครับผม นี่ครับปลาช่อน โอเคผมเดี๋ยวตัวนี้ขอปลดปล่อยนะฮะ โอเคผมสุดยอดมากครับ เปิดคลิปไม่ทันครับผม กดถ่ายไม่ทัน โดนได้หนึ่งแต้มครับผมสวยฮะ นี่นะครับ ปลาช่อน อุ้ยหลุดพอดี ใสสวยครับผมตัวนี้ นี่ครับผม แต่ประมาณ2 ขีด 3 ขีดได้ฮะตัวนี้ นี่นะครับ ตีไปไม้เดียวครับผมใต้ร่มไม้ โดนเลยครับผม โอเคผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยนะครับผม ผมไม่ได้เอาที่ใส่มาด้วยครับผม ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยนะฮะ เอาแล้วครับ ลอยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวอยู่ข้างบนแล้วผมต้องไปหามัน โดนแล้วครับผมปลาช่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขึ้นยากสะพานสูงมากเลยครับผม สูงมา4-5 เมตรได้ครับผม โอ้โห กินเฉยเลย สายขึ้นแล้ว ร้อยผม นี่ครับ ปลาช่อน กัดเต็มปากเลยครับผมตกบนสะพาน นี่ครับ นี่ใส่เยอะ ต้องปล่อยครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ฝาก ติดตามด้วยครับผมปลาช่อน สวยๆนะครับผม ขอปลดปล่อยนะผมตัวนี้ สะพานสูงมากทุกคน โดนเฉยเลย โดนแล้วครับตกแล้วครับ โอ้ยหลุด โอ้ย เอ้ยเสียดาย ไซส์สวยด้วยครับผมเมื่อกี้ เดี๋ยวลองใหม่ครับ
เอาลองงับ
ลองไหน ลองไม้
ลองมาให้ดู
ไม่มีตัว
น้ำลงน้ำต่อให้เรือก็ต้องกินคลื่น
มีตัว ลื่นจัด
สารดีพวกสารกูยอมใจ นี่แหละมันลื่นมันไม่เป็นท่ามันเป็นท่า มันไปหนีเลยนะ ก็ดอก
โดน
มีตัวไหม
โดนครับ ย้ำ ย้ำ
ไม่คิดนะ
โดนแล้วครับผม จะหลุดหรือเปล่า หลุดแล้วโอ้โห <laughs> ไม่น่าพูดเลย
อ๋อ มันไม่บีบใช่ไหม แต่เบรกไม่เปิดมันไม่หมุน
ไม่เปิดเบรกอ่อนด้วยเวลาวัดมันภาพไม่ดี เดี๋ยวเอาใหม่จังๆเลย เสียดายเลยตัวเมื่อกี้
มีตัว
เบรกอ่อนไปหน่อยฮะ ต้องมีอยู่แล้วล่ะล้มๆอย่างนั้นใช่ไหม โอ้ ส่งไม่ทันครับผมมันกระชากไปเลยฮะ ไอเราก็กำลังจะส่งครับผม ไม่ได้กดถ่ายคลิป โดนนะครับ นี่เลย มาถึงแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผอมไหมเอ่ยผมมันดูเหมือนผอมนะครับผมตัวนี้ นี่ กัด มันอยู่ใต้ไอ กระสอบครับผม นี่ครับผมอยู่ใต้กระสอบ ผมก็ค่อยตีมา กัดซ้ำสองทีครับผมโดนเลย ใสสวยอยู่ครับผมแต่น่าจะผอมนะครับผม ตัวนี้ นิดหน่อยครับผม ไซส์ถ้าอ้วนก็น่าจะครึ่งโลได้ผมตัวนี้ เทียบกับแขน โอเคครับผม แต่ขออนุญาตปล่อยนะครับผมตัวนี้ มันผอมไปครับผม
ไอโล เล็ก ไอโล
ของกูไซโล เอาเลย หลุดจะได้ผาย
มันตามมา มันไม้แรกเนี่ยปุ๊บปั๊บปั๊บมันตามมาจากลึก บึ้ม กัดเหมือนจะโดนเลยบึ้ม แล้วกดฟรีปุ๊บแล้วมือทำไงไม่ถูกเลย เอ้ย งง
ปล่อยครับผมตัวนี้ กินอยู่ข้างหน้าเลยครับ ไซส์สวยอีกแล้วกัดอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ย เอาขออนุญาตเอา gripper ก่อนนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆเลยครับผม ไซส์ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ สักครู่สักครู่สักครู่ นี่ครับผม ใสสวยเลยครับ อีกหนึ่งแต้ม นี่เต็มปากครับผม เอาอีกแล้ว นี่ครับผมคันไอเกียร์ ลอฟฟิเทคาบ้า วัดกระเด้งเลยครับผมเมื่อกี้ โอเคผมฝากติดตามด้วยครับผม ถ่ายรูปครับ
เอาปากเกี่ยวปากมา
แต้ม
มีแต่ไม้เดียวสองไม้ก็ได้แล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม
ดู
มันอยู่กันรีบๆดึกยกลอยมาเลย เออมันอยู่เออ
เรียบร้อยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันถือว่ายังแห้งอยู่ตามนี้ใช้ข้างๆดูเลย
ใหญ่มาก
3.2
ถ่ายคลิปไม่ทันไม่คิดว่าจะมีตัวด้วย
32
ไม่คิดว่าจะมีตัว
3.2 3.2 3.2
ดูยังไงอ่ะ